มาแล้วค่ะ วันนี้ SK นะคะจะขอมาส่งความมินิมอลที่มันไม่มินินะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ซุ้มตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ 3.5คูณ4.5 เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างก็เป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกปิดตาย2ด้านนะคะ ส่วนทางเข้าจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ แต่ทางเข้าก็เป็นประตูกระจกอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกอย่างดีเลยนะคะ ขอบกระจกนะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้เลยนะคะ สีไม้ตัดกับสีขาวก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้า request มาว่าอยากใส่เป็นล้อนะคะ เราก็ใส่ล้อไว้สำหรับให้ลูกค้าเคลื่อนย้ายร้านได้เองในอนาคตด้วยนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับโครงสร้างตัวซุ้มนะคะ เราใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงทนทานแล้วก็เป็นมาตรฐานในการทำซุ้มด้วยนะทุกคน เราคัดสรรแต่ของที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ มาประกอบร่างให้กับร้านลูกค้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะสวยแล้วก็น่ารักขนาดไหนนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ ปลั๊กไฟแบบนี้เลยนะทุกคน ปลั๊กไฟใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยเมื่อเรายกไปตั้งให้ลูกค้าที่บ้านแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไม่ได้มีออปชั่นเสริมอะไรนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าจะเอาไปเปิดเป็นร้านเสื้อผ้า ร้านทำเล็บ ร้านเสริมสวยต่างๆ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ปลั๊กไฟของเรานะคะ ก็ใช้งานได้ทุกจุดแบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างมีคุณภาพหมดเลยนะคะ เพิ่มระแนงไม้ด้านหน้าแบบนี้ด้วยสวยแล้วก็น่ารักมากๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาปรึกษาก่อนก็โทรมาได้นะ